สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิรีวิว Deluxe X-DEVIZER Set และก็ CYBER Card Set Volume 1 หรือว่าชุดที่ 1 นี่ ในการนี้นี่ อันนี้เสร็จไปก่อน มาเดี๋ยวให้ดูกล่องรอบๆ
นิดหนึ่ง ด้านหน้า ด้านข้างอันนี้เป็นโรมใช้เกราะของเอเลคิง ด้านหลังอธิบายถึงวิธีการเล่น ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง
ลองแกะกล่องดูกันเลย มีสองส่วน ส่วนนี้คือ ทันที ทันทอนสปาร์โดสนั่นเอง นี่ ทำไมต้องใส่หูฟังด้วยเนี่ย <laughs> เป็นเอกลักษณ์ติดมาจากพระเอกร่างคนเหรอ ที่ชอบใส่หูฟัง นี่รายละเอียด Spark Dolls ก็เป็นอย่างนี้ ก็เหมือน soft ทั่วไปแหละ เนาะเพียงแต่ว่าข้างใต้เขามี ตัวโค้ดตัวรหัสในการสแกน นี่โฟกัสไม่ติด นี่เห็นป่ะ มา โอเค ชัวบินไปก่อนลูก คู่มือและการ์ดที่แถมมาให้ อุลตร้าแมน X ด้านหลัง ไซเบอร์โกโมรา ด้านหลังจะเป็นภาพตัวสัตว์ประหลาดก่อนที่จะมนุษย์จะทำเป็นร่างไซเบอร์เนี่ยนะครับว่าร่างดั้งเดิมเขาเป็นยังไง เอเลคิง กำลังสู้กับเซเว่นเลย ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าผมมีความรู้เรื่องอุลตร้าแมนค่อนข้างน้อยมากเนาะเพราะว่าไม่ได้ติดตามซีรีส์นี้สักเท่าไหร่ติดตามก็สมัยรุ่นนู้นอะทาโร่อะไรพวกนี้ก็แต่ก็ไม่ได้ติดตามตลอดแล้วก็มาตามอีกทีตอนทิก้า สมัยนั้นฉายช่อง3ตื่นมาดูก่อนไปโรงเรียน นะแล้วก็ไม่ได้ตามอีกเลยคือรู้จักว่าอุลตร้าแมนตัวนี้ตัวนี้ออกมาอย่างเงี้ยกิงกะอะไรเงี้ยรู้จักเข้าใจแต่ว่าไม่ได้ตามว่าเนื้อเรื่องเป็นอะไรยังไงแบบไหนแต่ว่าตอนนี้กิงกะก็เข้าไทยแล้วเขาก็มีภาคไทยแล้วอาจจะ ติดตามดูเพราะว่าน่าสนใจเหมือนกัน นะแล้วก็ในเพจตอนนี้มี รีวิวหนังดีกับพี่รีวิวแมนตอนอุลตร้าแมน X ตอนที่1ด้วยเป็นการรีวิวแบบสรุปใจความสำคัญในตอนที่1นะแล้วก็มีภาคไทยเป็นบางช่วงจะได้เข้าใจง่ายขึ้น อ่ะมาดู X-DEVIZER ของเรา ออกมาหน้าตาเป็นเช่นนี้ ทำให้เขาเป็น เขาจะมี2โหมด เขาจะมี2โหมด เครื่องนี้เขาจะมี โหมดเนี้ยคือโหมดติดต่อสื่อสาร เรียกว่า Devicer Mode โหมดนี้เอาไว้แปลงร่าง เรียกว่า X Mode นะจ๊ะ แล้วก็จะมี ตรงนี้คือที่ไว้ใช้สแกน Spark Dolls อันนี้คือปุ่ม O กับปุ่มสามเหลี่ยม นะ ก็ ตรงนี้เอาไว้กดเวลาเราจะเปลี่ยนเป็น X Mode อันนี้ใส่ถ่าน3ก้อนจ้าด้านหลัง ไข ออกแล้วก็ใส่ปึ๊ก สวิตช์เปิดอยู่นี่ นี่ โอเคไม่พูดมากแล้วมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะเปิดสวิตช์ ให้กลับเป็นโหมด Devicer ก่อนโหมดสื่อสาร กดอันนี้จะมีอะไรลองมาฟังดูนะ
ただいまの警戒態勢フェーズ3怪獣出現。
เขาพูดประมาณว่าตอนนี้มีการเฝ้าระวัง ในเฟสที่3มีการปรากฏตัวของไคจูอะไรประมาณเนี้ย ให้ล่ามแปลมาให้
ただいまの警戒態勢フェーズ5緊急事態。
อันนี้ก็คล้ายๆกันมีการเฝ้าระวังในเฟสที่5มีไคจูปรากฏตัวเข้าขั้นวิกฤตอะไรประมาณนั้นจะมีเสียงวิ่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 งเหมือนเตือนอันตราย
ただいまの警戒態勢フェーズ4怪獣が街に出現しました。
อันนี้บอกมีการเฝ้าระวังในเฟสที่4ตอนท้ายอะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> อันนี้ล่ามไม่ได้แปลมาให้ นะ
ただいまの警戒態勢フェーズ2警戒レベル。
อันนี้พูดถึงมีการเฝ้าระวังในเฟส2
ただいまの警戒態勢フェーズ1問題ありません。
มีการเฝ้าระวังในเฟส1ยังไม่มี สิ่งอันใดเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ
ただいまの警戒態勢フェーズ5緊急事態。
อันนี้ก็เฟส5ก็ซ้ำและต่อมาลองกดดูปุ่มนี้ดิเป็นยังไง
X から通信です。
เขาบอกว่ามีการติดต่อมาจาก X ค่ะไงฉันอุลตร้าแมน X จะมาร่วมสู้กันด้วยกันไหมล่ะประมาณนี้ กดอีกทีเป็นไง ยศอิมาสึ unite นะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มารวมร่างหรือว่ามา unite กันเลยประมาณนี้ ลองดูอีกทีว่าถ้ากด O แล้วกดสามเหลี่ยมจะเป็นไง
X から
มีการติดต่อจาก X ค่ะไงฉันอุลตร้าแมน X มาร่วมต่อสู้ด้วยกันไหมล่ะ ลองกดปุ่มนี้ อีกแล้วนะ มาว่าไปลุยเลยอะไรประมาณนี้มั้ง <laughs> จ้า ต่อมาเมื่อกี้เป็นโหมด Divisor แล้วเดี๋ยวจะให้ดูโหมดX Mode นะว่าเป็นไง ยศอีกโซ ลุยกันเลย ลองกดปุ่มก่อนเรายังไม่แปลงร่างกดสามเหลี่ยม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกด O ล่ะ
X ユナイテッド。
X Unite เสร็จสมบูรณ์ กด O ก็เหมือนกับการใช้ Spark Dolls แปลงร่างเสียงดนตรีเหมือนกันเลยเหมือนกับการแปลงร่างแหละแต่ว่าคำพูดจะไม่เหมือนกันนิดนึงอ่ะ มันไม่เหมือนกันยังไงมาดูเลยดีกว่า อ๋อ Spark Dolls อยู่ตรงนี้เล็งให้ดีแล้วก็จิ้มเขาลงไป
ウルトラマン X とユナイトします。X ユナイテッド。
เห็นไหมเสียงคำพูดเยอะขึ้นเยอะเยอะขึ้นกว่าเดิมเห็นไหม โอเค หลังจากนั้นล่ะหลังจากแปลงร่างเสร็จแล้วเรากดอะไรได้ปะ ไคจูตอนนี้มีไคจูปรากฏตัวช่วยตรงนี้คือเหมือนเสียงเข้าไปต่อยหรือเข้าไปเตะ อีกที อันนี้โดนเขาต่อยเมื่อกี้เข้าไปต่อยแต่อันนี้โดนเขาต่อยอึ๊ก มีไคจูปรากฏตัว time up คือหมดเวลาตรงเนี้ยกระพริบเป็นสีแดงแล้วปิ้ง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 ต้องรีบปล่อยท่าไม้ตายแล้ว อันนี้ประมาณว่า ศัตรูตัวเนี้ยน่ากลัวจังเลยอะไรทำนองนี้ นะเพราะว่าไม่ได้แปลถูกต้อง 100% หรอก อันนี้ก็ไคจูปรากฏตัวแล้ว ลุยเลยลุยแล้วนะอะไรก็ทำนองเหมือนพุ่งเข้าไปต่อยนั่นแหละนะครับ อ่ะวนๆซ้ำๆแล้วมั้งมีอีกไหม อันท้ายสุดรู้สึกว่าจะบอกว่า อะไรอะลืมอะขอโทษ <laughs> เหลือการ์ด3ใบ ที่เขาแถมมา ว่าจะเอามาเล่นยังไง อ่ะก่อนอื่นไหนลองเล่นในโหมด Devicer ธรรมดาก่อน มาเข้าไปตรงๆเลย
ウルトラマンカードロードします。ウルトラマン X の力を起動します。
คือโหมดเนี้ยเหมือนกับเป็นการวิเคราะห์การ์ดแต่ละใบไม่ได้เป็นการดึงพลังของการ์ดเป็นแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะลองกดปุ่มนี้
ウルトラマン X の光線シミュレーションです。成功しました。
อ่ะแล้วลองใส่ดูอีกที
ウルトラマンカードロードします。ウルトラマン X の力を起動します。
เมื่อกี้เรากด O ใช่ไหมคราวนี้เรากดสามเหลี่ยม
ウルトラマン X コンディションをチェックします。ウルトラマン X エネルギー不足です。
อ่ะเห็นไหมว่าเสียงไม่เหมือนกัน คือเราใส่ครั้งหนึ่งเนี่ย เราสามารถกด O O หรือว่าสามเหลี่ยมต่อจากหลังจากที่เราใส่ได้แต่ว่าเสียงก็จะไม่เหมือนกันแต่หลังจากเรากดแล้วเนี่ยถ้าเราจะสมมุติเรากด O ไปทีนึงแล้วถ้าเราอยากจะต้องการกดสามเหลี่ยมเราต้องใส่การ์ดอีกทีแล้วกดสามเหลี่ยม นะมากดสามเหลี่ยมต่อเลยทันทีไม่ได้อ่ะมาลองดูใบนี้ ไซบาโกโมระ
怪獣カードロードします。
ไคจูการ์ดโหลด กำลังวิเคราะห์การ์ดสัตว์ประหลาด
サイバーゴモラ。
ไซเบอร์โกโมรา กด O
サイバーゴモラ起動します。起動成功。
เรามาลอง กดสามเหลี่ยม
怪獣カードロードします。サイバーゴモラコンディションをチェックします。サイバーゴモラ絶好調です。
ต้องใส่อีกที เอเรคิง
怪獣カードロードします。
サイバーエレキング。
กด O
サイバーエレキング起動します。起動成功。
สามเหลี่ยม
サイバーエレキングコンディションをチェックします。サイバーエレキングエネルギー不足です。
ทีนี้ลองมาใช้ X Mode แล้วเสียบการ์ดดูบ้าง
ウルトラマン X ロードします。ウルトラマン X の力を起動します。
มาลองกด O ก่อนนะ สลาเดียมโอเคเซ ลำแสงสลาเดียม กด O เป็นการใช้ ท่าของแต่ละการ์ดแต่ละใบนั้น
ウルトラマン X ロードします。ウルトラマン X の力を起動します。
กดสามเหลี่ยม เป็นการส่งเสียงของตัวละครในการนั้นๆแค่นั้นเอง ก็คือสรุปคือถ้าเปลี่ยนเป็น X Mode นะครับกด O เป็นท่าไม่ตาย กดสามเหลี่ยมคือ เสียงของตัวละครในการนั้นๆมาดูโกโมรา
サイバーゴモラロードします。サイバーゴモラアーマーアクティブ。
มา activate สวมเกราะเรียบร้อยนี่กด O ใช้ท่าไม่ตาย โกโมราชินโซฮะ มาลองสามเหลี่ยมบ้าง เสียงร้องของโกโมรา เอเลคิง
サイバーエレキングロードします。サイバーエレキングアーマーアクティブ。
มาสวมใช้ท่าไม้ตายเอเลคิงสิ สามเหลี่ยม เสียงเอเลคิงนี่แสบแก้วหูดีเนาะโอเค ก็ สำหรับตัวลูกเล่นก็หมดแล้วที่เหลืออยู่ที่การ์ด แต่เดี๋ยวจะให้ฟังเนี่ยถ้าทิ้งเขาไว้นานๆนะเขาจะมีเสียงเรียกเราด้วยแหละดูนะเดี๋ยวดูนะ เอ้ย <laughs> ก็เรียกแบบเฮ้ยไม่ทำอะไรสักทีประมาณนี้มาเดี๋ยวมาดูเซตการ์ดกันดีกว่านี่ทาดา เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เรามาดูรายละเอียดแต่ละใบประกอบไปด้วยไซเบอร์บอลตัน ดูนี่นะนี่เห็นไหม Type A คือไซเบอร์ไคจูแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี Type หรือว่าชนิดไม่เหมือนกันเห็นไหมสีม่วงๆเงี้ยคือ Type A ชนิด A ต่อมา ไซเบอร์เอเลคิง ให้ซ้ำมาทำไมเนี่ย Type G ความสามารถผมว่าเสียงมันก็น่าจะเหมือนกันอ่ะ คงน่าจะเหมือนกันกับที่แถมมาอันเนี้ย ดูดิ ข้างล่างก็เหมือนกันเลยเอ้ยข้างหลังก็เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าข้างหน้าไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อย แต่เสียงน่าจะเหมือนกันแหละอ่ะเอามา ไซเบอร์เบอร์ดอน อันนี้เป็น Type B เบอร์ดอนนี่เบอร์ดอน อ่ะ ไซเบอร์เทเลสดอน Type G โอ้เป็นร่างไซเบอร์แล้วเท่เนาะ ดูร่างไซเบอร์กับดู ร่างธรรมดาโอ้โห อ่ะมาดูการ์ด hero card กันบ้าง อุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนเฉยๆ ตัวแรก หน้าตาพี่หล่อขึ้นนะเนี่ยนี่จากสมัยก่อนเนี่ย พี่หล่อขึ้นนะเนี่ย อ่ะอุลตร้าเซเว่น อุลตร้าแมนทาโร่ มาลองเล่นกันเลยดีกว่าฟังเสียงกันเลยว่าจะเป็นยังไงเริ่มต้นจากโหมด Divisor ก่อน
ウルトラマンカードロードします。ウルトラマンタロウの力を起動します。
ウルトラマン太郎の光線シミュレーションです。失敗しました。ウルトラマン太郎コンディションをチェックします。ウルトラマン太郎絶好調です。ウルトラマンカードロードします。ウルトラセブンの力を起動します。
ウルトラセブン。
ウルトラセブンの光線シミュレーションです。成功しました。ウルトラセブンコンディションをチェックします。ウルトラセブン絶好調です。ウルトラマンカードロードします。ウルトラマンジャックの力を起動します。ウルトラマンジャックの光線シミュレーションです。失敗しました。ウルトラマンジャックコンディションをチェックします。ウルトラマンジャックエネルギー不足です。怪獣カードロードします。サイバーテレスドン。サイバーテレスドン起動します。起動失敗。サイバーテレスドンコンディションをチェックします。サイバーテレスドン絶好調です。怪獣カードロードします。サイバーバードン。サイバーバードン起動します。起動成功。サイバーバードンコンディションをチェックします。サイバーバードン絶好調です。
バトン。
怪獣カードロードします。サイバーバルタン星人。サイバーバルタン星人起動します。起動失敗。
サイバーバルタン星人コンディションをチェックします。
มาดูโหมด X Mode บ้าง ทาโร่
ウルトラマンタロウロードします。ウルトラマンタロウの力を起動します。
ทำให้ตาย เสียงตัวละคร เซเว่น
ウルトラセブンロードします。ウルトラセブンの力を起動します。
เสร็จแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห อุลตร้าแมนแจ็ค
ウルトラマンジャックロードします。
เสียงนี้ผมคุ้นเคยสุดเลย
ウルトラマンジャックの
เหมือนเสียงแปลงร่างที่ได้ยินบ่อยๆ
力を起動し
สงสัยตอนเด็กๆดูตัวนี้มั้ง พี่เบิ้มเรา
ウルトラマンロードします。ウルトラマンの力を起動します。サイバーテレスドンロードします。サイバーテレスドンアーマーアクティブ。
ถ้าไม่ตาย แค่นี้เหรอ จริงปะเนี่ย ขอฟังอีกทีนะ เฮ้ย แค่นี้จริงด้วย <sighs> ทำไมเสียง <laughs> มีแค่นั้น
サイバーバードロードします。サイバーバードアーマーアクティブ。
ทำไมไม่มีชื่อท่าเหมือนโกโมล่ากับเอเลคิงอะ หรือว่าในหนังเขาไม่ได้ใช้เหรอ บอลตัน
サイバーバルタン星人ロードします。
サイバーバルカン星人アーマーアクティブ。
ดูสิเสียงท่าไม้ตายจะมีไหม ไม่มีเหมือนกันเลย การ์ดเนี่ยตัวการ์ด ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใส่อีกรอบนะเพราะว่าเสียงมันก็เหมือนกันนี่แหละนะครับตัวการ์ดเนี่ย เขาเป็นกระดาษแข็งธรรมดาแหละแต่ว่าเขาเอาพลาสติกเคลือบ อีกที เพราะฉะนั้น ก็ เล่นระวังด้วยนะถ้ามันเปียกน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่จะยุ่ยได้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่น่าจะเคลือบเอาไว้ 100% อ่ะมันก็น่าจะมีสิทธิ์เปียก น้ำเข้าไปได้ถ้าโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าไปจุ่มในน้ำเลยอ่ะน่าจะเป็นเรื่องอยู่ นะครับ เอาล่ะสำหรับมินิรีวิว Deluxe X-DEVIZER Set กับชุดการ์ด Volume 1 อันนี้ก็คงต้องจบกันไปแล้วนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะผมจะได้ไปปรับปรุงในการรีวิวของเล่นอุลตร้าแมนชิ้นต่อไปเพราะว่ามีความรู้เรื่องอุลตร้าแมนค่อนข้างน้อยเลยแล้วนี่ก็เป็นชิ้นแรกที่ซื้อมารีวิวด้วยชอบรู้สึกว่าตัวนี้มันมีอะไรอ่ะ มันเฟี้ยวมากเลยรวมร่างกับ ไคจูรวมร่างกับสัตว์ประหลาดก็ได้ด้วยโอเคงั้นสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจใครอะไรยังไงนะขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ